จะเกิดอะไรขึ้นหากเราเดินทางไปในอวกาศหนึ่งปีแสงต่อหนึ่งวินาที แค่เพียงเสี้ยววินาทีของการเดินทาง คุณก็หลุดออกมาจากระบบสุริยะของเราแล้ว สอง ชั่วโมง เราจะมาถึง Pillar of Creation มันคือเนบิวลาที่ให้กำเนิดดวงดาวต่างๆ มากมายในอวกาศ ห้า ชั่วโมง เราเดินทางมาถึงสตีเฟนสัน สองขีดหนึ่งแปด มันคือดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล หนึ่ง วันในการเดินทาง คุณจะหลุดออกมาจากกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา หนึ่งร้อยสิบห้า วัน เราก็หลุดออกมาจากกลุ่มกาแล็กซีที่มีมากกว่า ห้าสิบสี่ กาแล็กซีอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม สิบหก ปี เราจะบินออกจากกลุ่มกระจุกกาแล็กซีที่มีกาแล็กซีต่างๆ รวมกันมากกว่า หนึ่งแสน กาแล็กซี หนึ่งร้อย ปี เราก็มาถึงหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จักกันในชื่อตัน หกหนึ่งแปด หลังจากเดินทางมาแล้ว หนึ่งพัน ปี ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายนั่นคือขอบจักรวาล ซึ่งณตอนนี้เราอยู่ห่างจากโลกประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ล้านปีแสง และนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่า